สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บนะครับวันนี้ทุกท่านอยู่กับโค้ชจอห์นคนเดิมนะครับและตอนนี้เราอยู่กับรายการตามติดชีวิตเกษตรกรไทยนะครับและตอนนี้ผมยืนอยู่ที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงนะครับและอยู่กับเจ้าของสวนทุเรียนทรัพย์ทวีนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับพี่เขาก่อนเลยว่า สวนทุเรียนนี้นะครับมีอายุเท่าไหร่และมีการดูแลยังไงบ้างพี่สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับผมสวัสัดีครับ
บสวัสดีครับ
ครับผมครับผมเดี๋ยวพี่แนะนำตัวนิดนึงครับผม
สวัสดี ผมเองชื่อสุชารุ่งโรจน์นะฮะชื่อเล่นก็ชื่อไก่นะฮะ
ครับ พี่ไก่นะครับวัน
ก็
ครับ
นี้พี่ไก่
โดยหน้าที่ก็คือเป็นผู้จัดการสวนทรัพย์ทวีเลย
โอ้ครับผมในสวนทรัพย์ทวีตรงเนี้ยหลักๆเลยพืชที่เราทำการเกษตรกันอยู่เนี่ยมีพืชอะไรบ้างครับหลักๆ
ที่ทำการเกษตรอยู่ตัวหลักที่เรามุ่งก็คือทุเรียน
ครับ
ทุเรียนเลย
เนี่ยเรามุ่งคืออนาคตข้างหน้านี่ทุเรียนมันยังไปได้ไกล
ครับ
นะฮะเสร็จแล้วเราก็จะมีตัวรองลงมาคือขนุน
โอ้โหขนม
และอีกตัวหนึ่งของเพจสวนทรัพย์ทวีก็คือมะนาวพวงมณีซึ่งเราเปิดตัวมา6 ปี
อืม
ครับผม
แล้วก็ที่ฮิตมากสำหรับกระแสที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วนี่ก็คือบอนสี
โอ
ครับ
นะฮะ
้ ครับฉะนั้นพืชหลักๆเลยก็คือ1ทุเรียนเลย
ใช่
2ขนุน3 มะนาวและ4 บอนสี
มะนาว พวงมณี
บอลสี
บอนสี
นะครับและตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่กับหน้าสวนทุเรียนและยืนอยู่ที่ต้นทุเรียน1ต้นนะครับวันนี้งามมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาให้พี่ไก่นะครับบอกนิดนึงว่าทุเรียนต้นนี้ครับพี่ไก่
ครับ
มีการแตกยอดที่ดีมากอายุเท่าไหร่ก่อนครับ
ทุเรียนต้นนี้เนี่ย อายุก็อยู่ที่ประมาณเอามาปลูกซ่อมนะฮะประมาณ6
ครับผม
เดือน
ครับ
โอ้โห
พอเราได้ฉีด เจ้าตัวนี้ไป
ครับ
ตอนนี้ก็5 อาทิตย์แล้วเราฉีด
ครับ
อืมครับ
อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้ง
ฉีดก็คือ7 วันครั้งเลยโอ้โห
7 วันครั้ง เวลาฉีดเนี่ยเราก็ต้องฉีดตอนเช้า
ครับผม
ครับ
รุ่งๆหน่อยเ
ครับ
ครับ
พราะว่า มันไม่มีลมไม่มีอะไร
ครับผม
อ่าครับครับ
และอีกอย่างหนึ่งน้ำค้างมันลงเนี่ยมันจะทำให้จับใบแล้วก็ แห้งได้เร็ว
ครับ
ครับ ฉะนั้นวันนี้ก็คือทุเรียน6เดือนวันนี้มีการแตกยอดดีมาก
นะฮะ
ครับ
สวยมากฮะ
สวยมากอย่างที่เห็นนะครับวันนี้จากการที่พี่ไก่ใช้
แต่ยอดสวยมาก
4T แล้ววันนี้ประทับใจไหมครับ
ก็รู้สึกประทับใจ
ประทับใจนะ
พึงพอใจมาก
ครับประทับใจว่า และคิดว่าใช้ต่อเนื่องแน่นอน
มันก็ต้องใช้ต่อเนื่องฮะเพราะว่าตอนที่ดิน
ครับผมแล้ววันนี้ที่พี่ไก่ถืออยู่มีของดีมาเพิ่มที่บวกคู่กับ 4T ก็คืออีกตัวหนึ่งชื่อว่าโฟซอย
หนึ่งตัวครับ ครับ
นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยเรื่องของการปรับสภาพดินวันนี้ที่เป็นผลิตภัณฑ์คู่กันเลยในการมาต่อยอดนะ
บำรุงดิน
นะฮะ
ครับฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าพี่ไก่ใช้ 4T ดีอยู่แล้ว
ครับ
เดี๋ยววันนี้ลองเอา 4T คู่กัน
ครับ
นะครับรับประกันเลยว่าที่ประทับใจอยู่แล้วอ่ะต่อไปอาจจะบอกว่าเหลือเชื่อ
ครับ
ผมครับ
นะครับฉะนั้นวันนี้ผมโค้ชจอนนะครับและวันนี้พี่ไก่นะครับบวกกับวันนี้นะครับน้องไก่ก็ได้มาเยี่ยมสวนทุเรียนนะครับอยู่ที่อำเภอป่าบอนนะครับซึ่งสวนนี้ชื่อว่าสวนทรัพย์ทวีนะครับและวันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเจ้าของสวนนะครับและผู้จัดการสวนนะครับต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะครับน่ารักมากๆฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวยังไงเรามาติดตามกันในคลิปต่อไปกับสวนทรัพย์ทวีของเราฉะนั้นวันนี้ผมโค้ชจอนรมพลนะครับและ
ครับ ครับ ครับผม
พี่ไก่นะครับ
และ ผมไกด์บรรณชัยครับ
น้องไก่นะครับเราต้องขอตัวไปก่อนวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บ